ด่วนนักแสดงหนุ่มปีโป้ ณัชพัณณ์ติดเชื้อ COVID-19 วันที่ 6 เมษายน 64 หนุ่มปีโป้ ณัชพัณณ์ติดเชื้อ COVID-19 โดยเจ้าตัวได้โพสต์ผลตรวจผ่านโซเชียลมีรายละเอียดระบุว่า หลังจากที่ปีโป้ได้ออกมาแจ้งถึงความเสี่ยงในการติดเชื้อ COVID-19 ไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ผลการตรวจหาเชื้อของปีโป้ออกมาติดเชื้อนะครับพอทราบผลโป้เลยรีบ list ไทม์ไลน์ของโป้ตั้งแต่ที่ได้พบกับผู้ติดเชื้อ COVID-19 คือวันที่ 2 เมษายน 64 จนถึงเมื่อวาน 5 เมษายน 64 เพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบและระมัดระวังตัวกันก่อนเพื่อความรวดเร็ว ส่วนวันนี้ 6 เมษายน 64 โป้ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีเพียงที่เดียวและเดินทางกลับบ้านทันทีโดยเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวทั้งหมดครับต้องขอโทษทุกๆคนที่โป้ได้พบเจอรวมถึงสถานที่ต่างๆที่โป้ได้เข้าไปใช้บริการด้วยนะครับที่อาจจะทำให้เดือดร้อนและได้รับผลกระทบสำหรับอาการของโป้ในตอนนี้ยังไม่ได้แสดงอาการอะไรยังสบายดีอยู่ครับตอนนี้ยังคงกักตัวอยู่ตามปกติซึ่งตอนนี้ทางโป้กำลังพยายามติดต่อประสานงานเพื่อปฏิบัติตามมาตรการและข้อกำหนดต่างๆของทางภาครัฐต่อไปทั้งนี้โป้ยินดีให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐอย่างเต็มที่หากต้องการมีการชี้แจงข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับและขออภัยอย่างสูงกับทุกๆฝ่ายที่ทำให้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ